เพลงใจดี มีชื่อว่าอาจารย์วันชัย เพจออนไลน์ ได้จัดได้สร้างงานเพลง แบบเป็นกันเองคลื่นเพลงฟังแล้วชื่นใจ โชคดีทั่วกัน ร่ำรวยปลอดโรคปลอดภัย ทำการงานใดๆขอให้มีกำไรรุ่งเรือง
ขอต้อนรับสู่รายการนะครับ ธรรมะบันเทิงรายการที่เป็นเสมือนแสงเทียนแห่งชีวิต ที่มาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะครับของมิตรรักญาติเพลงยามค่ำคืนก่อนนิทรา ในช่วงเวลานะครับ 18 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกาของทุกคืน ดำเนินรายการโดยผมเชวงศักดิ์แสงจันทร์นะครับพร้อมกับฝ่ายเทคนิค ควบคุมเครื่องเสียงรอรับโทรศัพท์และเปิดเพลงเพราะๆให้กับญาติเพลงได้รับฟัง วันนี้ดีเจตั้มนะครับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นมิตรรักญาติเพลง สามารถแนะนำเพลงรักที่ท่านถูกใจนะครับเพลงเพราะๆเพลงหวานๆ เพลงซึ้งๆที่ตราตรึงใจท่านอยู่ตลอดเวลา หรือจะพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการได้โดยใช้เบอร์ 034980222 สถานีวิทยุของใหม่สัมพรานเรดิโอ FM 91.25 MHz คลื่นแห่งความจงรักภักดี เพื่อประโยชน์สาธารณะการศึกษาศาสนาพัฒนาท้องถิ่นและความบันเทิง สื่อใกล้ชิดมิตรใกล้คุณเกื้อหนุนสังคม ความบันเทิงราคาถูกๆนะครับเรายินดีรับใช้ มอบความสุขให้กับมิตรรักญาติเพลงด้วยความเต็มใจนะครับ เอาละครับกลับมาพบพี่เพลงครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้ฮะแดดร่มลมตก เรามีนัดไว้กับคลื่นคลองใหม่สามพรานเรดิโอนะครับในรายการสุดท้ายท้ายสุดของทางสถานี รายการธรรมะบันเทิง เพลินเพลงหวานยามราตรีนะครับมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงให้กับญาติเพลงได้ฟังทุกค่ำคืนอยากฟังเพลงไหนชอบเพลงอะไรนะครับแนะนำผลงานเพลงเพราะเข้ามาที่สถานีได้ 034980222 นะครับ นะเจอกันวันนี้เป็นวันอังคาร นะครับนะใกล้ตรุษจีนนี่แหละนะฮะวันอังคารวันนี้วันที่17วันหวยออกด้วย <laughs> ใครถูกหวยก็โชคดีไปนะใครไม่ถูกก็อันตรายเหมือนกัน <laughs> คือเสียสตังค์นั่นเองนะครับนะ17นะ17มกรานะฮะนะจริงๆแล้วต้องออกตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละเพราะว่าแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันครู นะครับเป็นวันครูก็เลยไม่ออกวันครู <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าครูส่งเสริมการพนัน ขอบคุณคุณพิมพานะฮะนะมาจาก ขอนแก่นเลยนะครับมิรักแฟนประจำของรายการนะครับสบายดีนะครับบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะถือว่า มาไกลนะ เดี๋ยวจัดลำน้ำพองให้ครับ <laughs> นะพี่พิมพาฟังหน่อย นะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้องเดือนแก้วแสงขาวนะครับนะจากพังงาเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีน้องเดือนแก้วสบายดีนะ วันนี้ทำงานหรือเปล่า <laughs> ตรุษจีนอยู่หรือเปล่านะตรุษจีนน่าจะหยุดนะผมว่านะ ทำงานตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีนตรุษไทยด้วยนะ <laughs> มีหลายตรุษนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรายการของทางสถานี นะครับ บอกสวัสดีจากพี่ดีเจสวัสดีครับนะน้องเดือนแก้วแสงขาวนะฮะจากพังงา นะครับสถานีวิทยุของใหม่สามพรานเรดิโอนะฮะเราออกอากาศที่ สามพรานนะฮะแต่ไปไกลทั่วโลก <laughs> สามารถรับฟังได้ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะฮะใน Facebook Live ของผม นะครับที่เป็นเพื่อนผมนะพี่ช้างสบายดีนะฮะจากตลาดภู กรุงเทพมหานครอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรรักญาติเพลง ของ นะ คลื่นคลองใหม่เลยพี่ช้างนี่นะครับนะขาดไม่ได้เลย นะครับขาดเมื่อไหร่ก็ <laughs> นะพี่บุญน้อยทันทีเลยนะวันนี้เดี๋ยวจัดพี่บุญน้อยให้ นะพี่ช้างฟังดีกว่านะครับ โอ้ น้องเดือนแก้วก็น้องแชร์แล้วนะคะ <laughs> ครับช่วยแชร์ไปหน่อย นะครับนะจะได้ ฟังเพลงเพราะๆนะฟังข่าวสารบ้านเมืองด้วยนะครับในช่วง 19 นาฬิกา เมื่อคืนนี้ผม แม่นะฮะ โกรธมากเลยนะฮะเพราะว่าเอาชื่อผมไปหากิน นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปหลอกเพื่อนผมเสียไปทั้ง 20,000 นะครับบอกว่าผมโทรไปยืมสตังค์ นะวิธีการเขาคือเขาก็ โทรไปก่อนนะเขารู้ ว่าเราสนิทจากใครเขาก็ดูจาก Facebook นี่แหละ นะครับใช้ 02 โทรไปก่อนคราวนี้เพื่อนก็ ไม่ได้เมมเบอร์ผมไว้ ก็เขาก็รับสายคราวนี้เขาบอกว่า ไม่รู้เขาเลียนแบบเสียงผมเลยเขาบอกใช้แอปแบบ AI ใช่ไหม นะ มันสามารถเลียนเสียงก็ได้อะนะครับแล้วก็เขาบอกว่าผมเปลี่ยนเบอร์แล้ว <laughs> ให้เมมเบอร์ผมไว้ <laughs> คราวนี้เว้นช่วงระยะหนึ่งโทรมาคราวนี้ โทรมาขอตังค์คราวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีลักษณะอย่างนี้ฮะอย่าไปเชื่อนะครับนะอย่าไปเชื่อทุกพื้นที่เลยล่ะไม่เป็นผมก็เพื่อนของคุณนะฮะ นะเพราะว่าเสียงมันจะเหมือนกันเขาบอก แอป AI เนี่ย มันเสียงมันจะทำเสียงคล้ายกันหมดนะครับ นะมันจะสังเกตจาก Facebook หรือจาก LINE เนี่ยว่าเราสนิทกับใคร นะครับมันก็โทรทาง call center ไปบอกว่าเราในเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับนะมันเว้นช่วงนิดหนึ่งมันก็โทรมาขอตังค์ โทรมายืมตังค์นะครับเมื่อคืนนี้มันยืมตังค์เพื่อนผม 38,000 เอาชื่อผมนะไปหากิน นะครับแต่เฮียกวางเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัทในกรุงเทพมหานครเป็นเพื่อนกันตอนเรียน ธรรมศาสตร์เป็นคนนิสัยดีมาก นะครับเรียนปริญญาโทด้วยกัน นะครับแกก็โอนไป 20,000นะฮะ นะโอนไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เมื่อคืนนี้ผมก็เลยมาเปิดดูแกก็โทรหาผมตั้ง 2-3 ครั้งนะครับนะแต่ไลน์ผมไม่ดังนะใครที่โทรมาทางไลน์ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไลน์ผมไม่ดังนะไม่มีเสียงออก ผมก็เลยไม่ได้รับสายนะครับ นะแกก็บอกว่านี่ มีคนโทรมายืมตังค์นะฮะ 38,000แต่ผมโอนไปให้ 20,000 ก็ว่างี้นะครับผมบอกโอ้ผมไม่เคยยืมตังค์ใคร นะคือเราก็ไม่ได้รวยนะแต่ว่ายืมเป็นหมื่นมันมากไป นะยืมเป็น100 200พอยืมได้ นะ อย่างด็อกเตอร์นงเยาว์ซึ่งเป็นเพื่อนผมในขณะนี้นี่นะผมอาจจะยืม200ก็ได้ <laughs> แกก็โอนให้ 20,000 บาทนะครับมันก็เลยมีปัญหาว่าโอนไปให้มิจฉาชีพนะครับนะหมดไปเลย ผมก็ลงในไลน์ลงในเฟซนะให้ ทุกคนที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยฮะอย่าไปเชื่อ นะครับเพราะว่ามัน ไม่ใช่นิสัยที่เราจะต้องไปทำอย่างนั้นนะครับแล้วโทรศัพท์ของผมเนี่ยตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วนะผมไม่เคยเปลี่ยนเบอร์ เพราะว่าผมเป็นคนบ้านไกล นะฮะผมเป็นคนสกลนครบางทีญาติ พ่อแม่พี่น้องก็โทรมาเขา ก็จะรู้ว่านี่คือตัวเรา นะเราถ้าเปลี่ยนเบอร์ใหม่ <laughs> ติดต่อไม่ได้ <laughs> ติดต่อกันจะลำบากผมไม่ชอบเปลี่ยนเบอร์นะฮะ ถ้าซื้อเบอร์ใหม่ก็เอาเบอร์เดิม นะตลอดเวลานะครับวันนี้เป็นภัยจาก call center นะต้องประกาศให้รับทราบโดยทั่วกัน นะครับเพราะว่าอาจจะเจอกับเพื่อนของท่านก็ได้นะท่านที่ ฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ พี่ตุ๊กแกเสียงดีนะครับบอกว่าวันนี้ขอเพลงมนต์รักสกลนคร เสียงผมใช่ไหม <laughs> โอ้ฝนจะตกนะพี่ตุ๊กแกขอเพลงผมเนี่ยนะ <laughs> ทุกทีจะขอโน่นเลย <laughs> ท่าฉลอมสายัน <laughs> วันนี้ขอมนต์รักสกลนคร <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดานะพี่ตุ๊กแกนี่ เอาใจน่าดู คุณวรพรตังกะชูนะฮะจากมหาชัยวันนี้ขอเพลงพี่ภาคภูมิรักทรมาน นะเขียนไว้เลยรักทรมานใครอยากฟังเพลงอะไรบอกมาได้เลยนะครับช่วงนี้นะผมจะเปิดเพลงช่วงแรกแล้วนะครับนะเพื่อให้กับมีเพลงได้รับฟังพี่สุนทรีฟังเพลงอะไร ดร.นงยาวฟังเพลงอะไรน้องเดือนแก้วฟังเพลงอะไรนะครับบอกมาได้เลยช่วงนี้ฟังบทเพลงชุดแรกดีกว่าจากท่านประธานวิสูตรมอบให้กับญาติเพลง คลื่นคลองใหม่ได้ฟังนะครับอีสานบ้านเห่า นะครับรุงพงตั้งสมบูรณ์ฮะใต้เงาโศก รุงจงฝั่งหัวใจนะครับปิดท้ายด้วยเสียงเพราะๆจากผู้อำนวยการทางสถานีนะครับดีเจปุ๋ยร่องแม่ปิ่งเชิญรับฟังครับ